เนี่ยน้ำว้า เมื่อไหร่เจ้าบ่าวแกจะมาสักทีเนี่ย ฉันน่ะยืนรอนานแล้วนะ
ใจเย็นๆสิแม่ เดี๋ยวคงมาแหละ
เนี่ยน้ำว้า นั่นใช่เจ้าบ่าวแกไหมน่ะ ทำไมขับซาเล้งมาแบบนี้ล่ะ ฮะยายน้ำว้า โอ้ย
สวัสดีครับคุณแม่ ผมมารับน้ำว้าคุณแม่ไปงานแต่งครับ
อาร์ตคะ นี่มันอะไรคะ
ก็ นี่มันก็ซาเล้งไงครับ คุณไม่รู้จักเหรอ
ฉันรู้ค่ะว่ามันคือซาเล้งแต่คุณเอาซาเล้งมารับฉันกับแม่เนี่ยนะคะ
ผมว่าเราอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้เลยครับ ไปเถอะครับ เดี๋ยวไม่ทันเลิก คุณแม่ครับ ฝากหน่อยนะครับ มาคุณขึ้นรถ เดี๋ยวไม่ทันเลิกครับ เร็วๆสิครับ มาเร็ว ระวังนะครับ ไป
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฉันกับลูกอ่ะจะเป็นลมตายแล้ว
เลยสี่แยกนี้ไปก็ถึงแล้วครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย ดับได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย
รถดับอะคุณ สงสัยหัวเทียนน่าจะบอดอะ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ชาติไหนจะถึงงานแต่งอะอาร์ตฉันกับแม่เริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ
ขอโทษนะน้ำว้า ถ้างั้น คุณกับแม่ ช่วยลงไปเข็นรถได้ไหม
ฮะ คุณจะบ้าเหรอคุณจะให้ฉันกับแม่ลงไปเข็นเนี่ยนะ
ถ้างั้นคุณมาขับไหมเดี๋ยวผมลงไปเข็นเอง
อาร์ตฉันขับรถแบบนี้ไม่เป็นคุณก็รู้
ถ้างั้นคุณกับแม่ก็ลงไปเข็นตอนนี้เลยอย่าเพิ่งบ่นนะเดี๋ยวไปถึงงานสาย ไปเร็ว
โถ่
อึ๊บ โอ้ย มา
เห็นไหมครับตรงนี้
โอเค
ไป
อืม
อาหารติดยังเนี่ย
เอ้ย
โอ้
ติดแล้วคุณติดแล้ว รีบๆขึ้นรีบ แล้วแม่รีบขึ้น มาครับแม่
อึ๊บโอ้ย อึ๊บอ๋อเอ้า
ฉันทนไม่ไหวละพอกันที
น้ำว้าคุณใจเย็นก่อนสิ
ใจเย็นเหรอพูดออกมาได้ไงใจเย็นเห่งซวยจริงๆเลยอะ
น้ำว้า เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คุณกับลูกนั่นแหละเป็นบ้าอะไรถึงได้เอาซาเล้งเก่าๆเนี่ยไปรับพวกเราทำแบบนี้มันหยามเกียรติกันชัดๆเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ฉันไม่ยงไม่เย็นมาแล้วฉันกับลูกเนี่ยอุตส่าห์ไปตัดชุดแต่งหน้าทำผมแต่นี่อะไร นั่งซาเล้งมาทั้งแดดทั้งฟันทั้งลมทั้งเนินและแถมลงไปเข็นรถอีก
เออ ฉันต้องขอโทษแทนลูกชายด้วยนะคะ เอางี้ไหม เออ ดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนนะคะจะได้ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เวลาเข้าพิธีแล้วค่ะ
ฉันไม่ดื่ม
แม่ครับทำไมแม่ต้องปัดน้ำทิ้งแบบนี้ด้วยครับมันเสียน้ำใจคนให้นะครับ
ได้
อุ้ย
ตาอาร์ต นี่ พวกคุณทำเกินไปแล้วนะคะ
มันไม่เกินไปหรอกค่ะนี่มันยังไม่เท่าที่พวกเราสองคนเนี่ยเสียเวลาด้วยซ้ำ และฉันขอประกาศตรงนี้เลยนะว่าฉันขอยกเลิกงานแต่งงานทั้งหมด
น้ำว้า นี่คุณพูดอะไรออกมาเนี่ย
คุณกับแม่คุณเนี่ยดูถูกว่าฉันสองคนมากเกินไปละ เอาซาเล้งมารับฉันเนี่ยนะ คุณรู้ไหมว่าฉันกับแม่ต้องอับอายแค่ไหนอ่ะ นี่ขนาดงานแต่งงานนะคุณยังไม่มีปัญญาขับรถดีๆมารับฉันเลยแล้วถ้าฉันแต่งงานกับคุณไปอ่ะฉันไม่กัดก้อนเกลือกินเหรอ
น้ำว้า มันไม่ใช่แบบนั้นนะลูก
เงียบไปเลยค่ะแม่ โถ เราก็นึกว่าจะเป็นผู้ดีมีตังค์ที่ไหนได้ก็แค่คนจนๆที่ฉันหลวมตัวไปนับญาติด้วยเท่านั้น ไปกันเถอะค่ะแม่
เดี๋ยวก่อนน้ำว้า
ปล่อยคุณ
เดี๋ยวน้ำว้าอย่าเพิ่งไปดิ
ปล่อย ปล่อยปล่อยอย่างนี้ฉันบอกให้ปล่อย
น้ำว้า
ตาอาร์ตเป็นอะไรหรือเปล่าลูก นี่ ทำไมต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้ด้วย
รถ คันนั้น
ใช่ รถหรูคันนี้ฉันเป็นคนซื้อเองอ่ะ ฉันจะซื้อเป็นของขวัญวันแต่งงานของเธอไง ฉันกะจะเซอร์ไพรส์หลังจากเสร็จพิธี
แม่ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ซื้อรถหรูเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับแฟนผมอะผมว่านะครับถ้าน้ำว้าเขารู้อะน้ำว้าเขาต้องดีใจมากๆเลยอะ
เออรีบขับรถไปรับเจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวเถอะลูก
อืม ยังก่อนดีกว่าครับแม่ ผมอยากเซอร์ไพรส์น้ำว้าครับอยากให้น้ำว้าเขามาเห็นรถเองหลังจากเสร็จพิธีอะ
อ้าว แล้วลูกจะไปรับเจ้าสาวยังไงล่ะเนี่ย
อืม ผมนึกออกแล้วครับแม่ พี่ครับพี่
นี่ แกอย่าบอกนะ ว่าแกจะขับซาเล้งไปรับเจ้าสาวอ่ะ
แม่ครับ จะเซอร์ไพรส์ทั้งทีก็ต้องเอาให้สุดไปเลยครับ
อาคะฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
ไม่เป็นไร ผมลุกเองได้ พวกคุณสองคนเนี่ย พอเห็นรถคันนี้แล้ว เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
เออพ่ออาร์ตแม่ว่าถ้างั้นน่ะเรามาจัดงานแต่งงานให้เสร็จเถอะนะเดี๋ยวจะไม่ทันเลิกซะก่อน
ไม่ทันละมั้ง พวกคุณประกาศเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอว่ายกเลิกงานแต่งงานน่ะ
พวกเราเปลี่ยนใจแล้วค่ะคุณแม่
เหรอ เปลี่ยนใจเพราะเห็นรถหรูคันนี้น่ะเหรอ
ถ้างั้นผมกับแม่ก็ขอเปลี่ยนใจด้วยนะครับ
หมายความว่าไงคะอาร์ต
ผมขอไม่แต่งงานกับคุณละ
ไม่ได้นะคะอาร์ตฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันขอโทษนะ
ผมต้องขอขอบคุณรถซาเล้งคันนี้นะครับ ที่ทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ของคุณและแม่ของคุณ ไม่งั้นผมคงเผลอแต่งงานกับคุณไปแล้ว
อาร์ตฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่ทันแล้วล่ะจ้ะ คิดจะมาตบหัวและลูบหลัง เสียใจด้วยนะ คุณไม่ได้ไปต่อ ตาอาร์ตเข้าบ้านกันเถอะลูก
อาร์ตเดี๋ยวก่อนฉันขอโทษ อาร์ต ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ฟุก นายทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับเชฟพอดีผมจะเอาขยะไปทิ้งอ่ะ
งั้นรีบไปรีบมาจะได้ช่วยฉันปรุงต่อ
ครับครับ
มาเอาหม้อแกงเร็วๆเอา โอ้ยดึงดึง เรียบร้ ย นี่ ถ้าฉันไม่ติดว่าร้านแกเนี่ยทำกับข้าวอร่อยเหมือนกับร้านระดับ5ดาวเนี่ยฉันไม่ลงทุนขนาดนี้นะเนี่ยร้านก็เล็กแค่นี้เอง
อย่าลืมนะเจ๊ส่วนแบ่งที่เจ๊ขายอาหารได้อะแบ่งกันคนละครึ่งนะ
เอ้ยได้ไงวะฉันเป็นคนเอาไปขายฉันก็ต้องได้เยอะกว่าสิ
โหเจ๊พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกผมเองก็เสี่ยงเหมือนกันที่เชฟเขารู้ว่าผมขโมยอาหารมาให้เจ๊ขายในราคาถูกๆเนี่ย โหมีหวังทั้งโดนไล่ออกทั้งโดนจับแน่เลย
เออ คนละครึ่งก็คนละครึ่งวะ บนเก่งจริงเลย ไปแล้ว
อือหือเป็นแกงเขียวหวานเนื้อที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยได้กินมาเลยค่ะ งั้นเอาถุงนึงค่ะ เท่าไหร่คะ
ได้ค่ะ ถุงละ80ค่ะ เดี๋ยวตักให้เลยนะคะ
โหยแพงมากเลยอ่ะขายถุงละตั้ง80
ฉันใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยนะคะ เนื้อเนี่ยฉันก็ใช้เป็นเกรด A เลยค่ะ
พะแนงเนื้อร้านฉันเนี่ยก็เกรด A เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีเหมือนกันแต่ว่าฉันขายถุงละ50 บาทเองนะคะแถมรสชาติอาหารของฉันเนี่ยก็อร่อยสู้ร้านอาหาร5ดาวได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อเนี่ยลองมาชิมดูได้นะคะ
ได้ค่ะ อือหืออร่อยมากเลยค่ะ แม่ค้าคะที่สั่งเมื่อกี้ยกเลิกนะคะ เอา2ถุงค่ะ
ได้เลยจ้ะ100 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ๊ย ขายหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะทำกับข้าวขายเนี่ยขายแพงๆอ่ะใครเขาจะซื้อกันมันต้องขายถูกๆแบบฉันนี่
คุณคะ คุณขายพะแนงถุงละ50 บาท ใช้เนื้อเกรด A แบบเนี้ยไม่กลัวขาดทุนเหรอคะ
โอ๊ยฉันไม่กลัวหรอกจ้ะยังไงเนี่ยฉันก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วมีแต่กำไรกับกำไร
คุณคะ ถ้างั้นคุณช่วยบอกฉันได้ไหมคะว่าคุณเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบมาจากไหน ถึงได้ต้นทุนถูกจัง ฉันจะได้ไปซื้อบ้างอะค่ะ
จะบ้าเหรอ เรื่องแบบนี้ใครเขาจะบอกกันยะขืนฉันบอกไปเนี่ยเธอก็เป็นคู่แข่งกับฉันนะสิ ขายแกงหมดแล้ว กลับบ้านดีกว่า
เจ๊ วันนี้เหลือแค่นี้นะ พอดีวันนี้ที่ร้านขายดีอะ
เออฉันก็ขายดีเหมือนกันแหละดีจังเลยเนาะไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทแถมยังหาเงินเข้ากระเป๋าได้วันละ2-3 พันอ่ะ
แบบนี้สิค่อยคุ้มเสี่ยงที่ฉันขโมยอาหารมาขายหน่อย
เออรีบเท เบาๆดิวะ นี่ค่ะ150 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้ซื้อไปตั้ง3 ถุงพรุ่งนี้มาซื้ออีกนะคะ <laughs> อ้าว นึกว่าถอดใจเลิกขายไปแล้วซะอีก ปกติเนี่ยเห็นเธอเนี่ยมาตั้งร้านแต่เช้าก่อนร้านฉันทุกวันเลย
พอดีว่าไปทำธุระมาค่ะ ก็เลยมาเปิดร้านช้า
เหรอ จะเปิดช้าหรือว่าเปิดเร็วเนี่ยเธอก็ขายแข่งฉันไม่ได้อยู่ดีอะระวังนะแกงจะเหลือเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะ
แม่ค้าครับมีแกงเขียวหวานขายไหม
มีค่ะ
เท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ
โอ้80 บาทเลยเหรอครับ
โอ้ยพอดีว่าร้านฉันเนี่ยใช้เนื้อเกรดเอเลยนะคะ ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยลองชิมก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยถ้ารสชาติดีแล้วก็คุณภาพดีแบบเนี้ย ผมว่าขายถุงละ80 บาทอ่ะ ก็สมเหตุสมผลดีนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาสักถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ
เออ <laughs> คุณลูกค้าคะ ซื้อแกงร้านฉันไปทานไหมคะขายถุงละ50 บาทเองค่ะร้านฉันเนี่ยขายถูกไม่ได้ขายแพงเหมือนร้านใครบางคน
แกงอะไรเหรอครับ
<laughs> พะแนงเนื้อค่ะรสชาติก็ดีเกรดพรีเมียมเลยนะคะบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเหมือนออกมาจากร้านอาหาร5 ดาวเลยล่ะค่ะ
<laughs> พูดขนาดนี้ผมขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะชิมเลยค่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะคะฉันบอกแล้วว่าอร่อย
เหมือนเลยเหรอครับ เหมือนที่ผมทำพะแนงเนื้อด้วยตัวเองเลยเหรอครับ คุณตำรวจครับ จับเธอคนนี้เลยครับ
เฮ้ยปล่อยนะคุณตำรวจจับฉันทำไมเนี่ย
ไอ้ฟุกน้องชายของคุณ ที่เป็นผู้ช่วยเชฟของผมอะตอนเนี้ย มันไปรออยู่ในคุกเลยนะครับ
ฮะ นี่คุณเป็นเชฟเจ้าของร้านนั้นเหรอ
ใช่ครับ วันนั้นคุณคงจะรีบขโมยมาก จนไม่ทันสังเกตนะครับว่าผม เป็นใคร
โอ๊ยฉันไม่เกี่ยวอ่ะคุณรู้ได้ไงอ่ะฮะรู้ได้ไง
โอ้ย ไม่น่าตื่นสายเลยเราแบบเนี้ยไม่ทันลูกค้าแน่ๆเลยอะ เฮ้ย นั่นมัน ดีเจร้านข้างๆแล้วนี่หว่า ทำไมท่าทางแปลกๆ
เจ๊ วันนี้เหลือแค่นี้นะ พอดีวันนี้ที่ร้านขายดีไปหน่อย
เออฉันก็ขายดีเหมือนกันอะดีจังเลยเนาะไม่ต้องลงทุนสักบาทได้เงินเข้ากระเป๋าตั้ง2-3 พันเนี่ย
แบบนี้สิค่อยคุ้มเสี่ยงที่ฉันขโมยอาหารมาขายหน่อย
เออ
ที่แท้ก็มาขโมยอาหารร้าน5ดาวนี่เอง น่าล่ะถึงได้ขายถูกแบบเนี้ย
เจ๊ วันนี้เหลือแค่นี้นะ พอดีวันนี้ที่ร้านขายดีไปหน่อย
ฉันก็ขายดีเหมือนกันแหละดีจังเลยเนาะไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท
แบบนี้สิค่อยคุ้มเสี่ยงที่ฉันขโมยอาหารมาขายหน่อย
เป็นอย่างที่คุณบอกจริงๆด้วย สองคนนั้นน่ะ ขโมยอาหารจากร้านผมไป
ที่ฉันมาเตือนคุณอะเพราะฉันรู้ดีค่ะว่าอาหารที่ดีเนี่ยมันมีต้นทุนสูงมากแค่ไหนไหนจากความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในอาหารอีก ฉันไม่อยากให้คุณเนี่ยโดนชุบมือเปิดไปดื้อๆแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะครับที่มาเตือนผม เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจัดการต่อเอง
ได้ค่ะถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะรีบไปขายของค่ะ
ครับ ฟุก มานี่ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
นี่แหละค่ะสาเหตุที่ฉันมาเปิดร้านสายวันเนี้ย
แก
หยุดเลยนะครับถ้าไม่อยากโดนข้อหาเพิ่มอีกกระทงอ่ะ ไปครับไปโรงพักเลย ไป
ไม่ไปไม่ไปปล่อยฉันไม่ได้ทำผิดอะไรคุณตำรวจปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
เชิญ
เฮ้ยปล่อยฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณครับ ไหนๆแล้วผมขอชิมแกงคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านของผมอ่ะ ขาดผู้ช่วยเชฟอยู่ คุณสนใจไปเป็นผู้ช่วยเชฟผมไหมครับ
อะไรนะคะ ผู้ช่วยเชฟในร้านอาหาร5ดาวของคุณน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ รสชาติการปรุงของคุณเนี่ยดีมากเลยนะครับแถมวัตถุดิบเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีด้วย ถึงจะเป็นร้านแกงข้างทางเนี่ยแต่รสชาติกับคุณภาพเนี่ยเทียบกับภัตตาคาร5ดาวเลยนะครับ
จริงเหรอคะฉันไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าจะมีเชฟจากร้านอาหาร5ดาวเนี่ยมาชมฝีมือของฉันนะคะ
คุณทำดีเนี่ยก็ควรได้รับคำชื่นชมนะครับ และก็ควรได้รับโอกาสที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ว่ายังไงล่ะครับสนใจร่วมงานกับผมไหมครับ
สนใจค่ะ สนใจมากๆเลย การเป็นผู้ช่วยเชฟเนี่ยมันคือความฝันของฉันเลยนะคะ
งั้นก็ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ